สรายุทธพัฒนศักดิ์เลขาธิการสมาคมยิมนาสติกแห่งประเทศไทยนะครับ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หนึ่ง นายจีรเดชวรเพียรกุลเป็นนายกสมาคม สอง พลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภาประมวลทรัพย์เป็นกรรมการ เป็นกรรมการ นายธีรจิต สรุปแล้วครบจำนวนตามข้อคณะกรรมการบริหารสมาคมชุดปัจจุบัน
นักกีฬาทุกท่านครับ ผมต้องขอขอบพระคุณที่พี่น้องชาวยิมนาสติกทุกท่าน ผมถือว่าเป็นเกียรติกับผมอย่างยิ่งในกีฬาโอลิมปิกครับ ซึ่งเป็นต่อจากนายกสมาคมท่านเดิม หรือศูนย์ฝึกกีฬายิมนาสติกแห่งอาเซียนให้จงได้ในอนาคต โดยเฉพาะเนี่ยสนามกอล์ฟมีเยอะทำกันได้เยอะ แต่ว่าพร้อมทั้งให้มีคลับเฮาส์สำหรับผู้ปกครองยิมนาสติกที่เป็นเชิดหน้าชูตาแก่ชาวต่างประเทศ ความสุขให้ประเทศชาติได้เห็นว่ากีฬายิมสามารถทำได้โดยคณะกรรมการชุดนี้
ในโอลิมปิกที่นำเป็นนำพาสมาคม
ครับขอเรียนเชิญยกก็ยินดีนะฮะที่จะมาตอบข้อสักถามนะครับ ท่านจะสงสัย
ประเทศไทย สิ่งใดที่ผมสามารถทำได้ให้กับสมาคมยิมนาสติกและประเทศชาติในด้านกีฬายิมนาสติก ผมภาวนาว่าผม
นะครับเดี๋ยวไปจะบังหมดนะฮะ
ครับเป็นโค้ชที่ปลุกปั่นอมรเทพแววแสงมาเหมือนกับลูกตันเตียกรพันธ์ครับ
วางแคบไปให้